ค่ะคนละพี่ออยเชิญค่ะ พี่ออยเชิญค่ะ จับเลยค่ะ พี่ จับ รางวัลแรกนะคะ หมายเลข 68 ค่ะ น้องนายสอนหมู่ 4 เงยสันเทียค่ะ เด็กชายค่ะ ใครเนาะ
อยู่ไหมครับนับหนึ่ง
หมายเลข 68 นะคะ นับหนึ่ง
นับสอง อยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับ
มาครับ
รับรางวัลพิเศษนะครับผม
ค่ะ พี่ มอบเลยค่ะผอ
เรายังมีกิจกรรมตอบคำถามนะครับชิงรางวัลการแข่งขันเล่นเกมอีกเยอะนะครับน้องๆหนูๆที่มาในวันนี้เนี่ยนะ
มาค่ะ พี่ออยจับแล้วนะคะลำดับต่อไปพี่ออยนะคะลำดับที่ 91 ค่ะ น้องมินตราค่ะ อยู่ไหมคะ 91 น้องมินตรานะคะ นับหนึ่งนับสองนับสามน้องไม่อยู่พี่ออยจับใหม่ค่ะ พี่หนิงจับ
อยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับกำลังวิ่งมาจากทางไกลนะฮะ
อยู่ค่ะเชิญค่ะ
มาแล้วครับ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่
ขึ้นฝั่งนู้นแล้วครับ
ออยม
น้องมินตรานะฮะ ของรางวัลเรายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะรับกับพี่ออยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กชายธีรเดชหมายเลข 113 ค่ะ 113 ค่ะหยิบได้ค่ะ 113 อยู่ไหมคะ นับหนึ่งนับสองนับสามจับใหม่ค่ะ
ธีรเดชอยู่ไหมครับไม่อยู่นะฮะ
พี่หมิง หมายเลข 388 หมู่ 1 นะคะ อยู่ไหมคะ388 หมู่ 1 ปัญญาดา
388 หมู่ 1อยู่ไหมครับ388 หมู่1ครับนับหนึ่ง
ไม่อยู่จับใหม่นะคะ
นับสองครับ นับสามไม่อยู่ครับ
จับใหม่ มาเลยค่ะ ต่อไปหมายเลข 51 นะคะ เด็กหญิงสิริลักษ์ค่ะ หมู่ 7 ค่ะ อยู่ไหมคะ
สิริลักษณ์หมู่7ครับ
นับ หนึ่งนับสองอยู่เชิญครับ มา พี่จับต่อเลยค่ะผอ.จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หมายเลข 56 ค่ะ เด็กหญิงอารัญญาค่ะ หมู่ 1 56 อยู่ไหมคะ
56 หมู่1ครับ 56
เชิญค่ะ พี่เชิญนะคะ อยู่นะคะ มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
56 มาค่ะ แม่พามาก็ได้ จะกินคำมาเลยค่ะ ค่ะและน้องเจ้าคุณค่ะหมายเลข362ค่ะหมู่4น้องเจ้าคุณอยู่ไหมครับนับหนึ่ง
มาครับมาแล้วครับ
นับสองมาค่ะเชิญค่ะ
น้องเจ้าคุณฮะ
เจ้าคุณ เอาเลย ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเชิญผอ.มอบรางวัลฮะ
นี่ค่ะ รับค่ะ
รับรางวัลลูกรับรางวัลครับ
พอแล้วพี่พอแล้วมา ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทางกองคลังนะคะที่เพิ่งขึ้นมามอบรางวัลนะคะค่ะ น้องๆต่อไปจะเป็นรางวัลใหญ่แล้วนะ รางวัลใหญ่จักรยาน จะมีการจับฉลากนะคะก็ จักรยานนะคะเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านนายกนะคะนางชมามาศอินทรักษาค่ะจับฉลากมอบจักรยานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
นี้รางวัลใหญ่นะคะ
โดยจักรยานคันนี้นะครับสนับสนุนโดยร้านบุญอยู่วิศวกรรมนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนของรางวัลในงานวันเด็กปีนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ท่านนายกจับนะคะเขย่าเขย่า เขย่ากล่องค่ะ ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะสภาเทศบาลนะคะเขต1เขต2ท่านสทนะคะสทหน่อยสทภูผาสทแตนพี่ปานี
ครับเรียนเชิญท่านสมาชิกสทนะครับทุกท่านนะครับบนเวทีนะฮะ
เชิญนะคะสทเจี๊ยบพี่สมจิตค่ะ ครบแล้วนะคะขออนุญาตจับค่ะ
ครับมาลุ้นกันนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับจักรยานคันนี้นะครับ
นายกจับนะคะ
ไม่มีหมู่
ไม่มีหมู่คือ
ไม่มีหมู่ค่ะไม่มีหมู่นะคะ บ้านเลขที่681นะคะเด็กหญิง ธันลดานะคะ ธันลดาค่ะธันลดา บ้านเลขที่681ค่ะ
บ้านเลขที่น้องมาแล้วครับ
681 มาแล้วมาแล้วมาแล้วธันลดาคนสวยเชิญค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ต่อยบนเวทีด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับ
เชิญค่ะให้ผู้ใหญ่ต่อย
เชิญครับ
ธันลดาอยู่หมู่ไหนลูก
หมู่7
อ๋อหมู่7อีกแล้วโอ
หมู่7ค้รับรางวัล
ย นายกจับได้แต่หมู่7 ตลอดเลยไม่ได้ล็อกนะคะไม่ได้ล็อกนะคะ
หมู่ 7แล้วนะฮะ
เชิญค่ะ ยื่นให้ค่ะ
พี่มาถ่ายรูปให้น้องเร็ว พี่มาถ่ายรูปให้น้อง ขอเชิญท่านสทยืนชิดกันนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะจะได้ดูเป็นการสวยงามเนาะ ชิดๆเลย โอเค ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านนายกและคณะสททั้งทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวเราจะให้จับต่อค่ะ
ยังมีอีกหลายรางวัลนะครับ
ท่านคะท่านจับคนละอันเลยค่ะ พี่จะใส่คืนก่อนพี่ใส่คืน ท่านนายกจับอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
รางวัลถัดไปเป็นอะไรครับน้องแต้ว
เดี๋ยวทุนการศึกษานะคะมีทั้งหมด4รางวัลนะคะเดี๋ยวให้ท่านนายกจับเลยค่ะ
โอ้อีกแล้ว
<laughs>
เขย่าไม่รู้จะเขย่ายังไงยังไม่ได้ล็อกเลยนะหมู่7อีกแล้วหมู่7อีกแล้
มาแล้วครับรับทุนการศึกษาจากท่านนายกนะฮะล็อกเชื่อเถอะล็อก
ว บ้านเลขที่31 ทับ 5เด็กชาย อาคิลาค่ะเด็กชายอาคิลา ลำดับที่309นะคะ309อาคิลาพับจุ้ยนะคะอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ครับท่านนายกครับ
อยู่ไหมคะอาคิลา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นับ1อาคิลานับ2อยู่อาคิลาเชิญข้างหน้าเลยค่ะ ข้างหน้าเลยนะคะ ขอเชิญค่ะเชิญน้องอาคิลาด้วยครับ
ครับครับ ขึ้น
โอ้
ด้านนู้นเลยเหรอ
อาคิลาคนหล่อคนหล่อน้องคนหล่อ
โอเคครับมาได้โอเคครับ
อ้าวเป็นทุนการศึกษานะครับน้องกีฬาครับลูกอ่ะเนี่ยขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
รับทุนการศึกษา
มือกำลังไปทำกิจกรรมทรายบ่อทรายมานะคะ
ครับ
อนาคตจะเป็นผู้รับเหมานะคะท่านกำลังเทสทรายอยู่ค่ะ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 
ครับยินดีด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าล็อก
รางวัลถัดไปครับ
ไปล็อก โอ้ ไม่ได้โอ้ย
หมู่ไหนครับท่านนายกครับ
งวดนี้นะคะมีเลข7แน่นอนนะคะเลข7 แน่นอนหมู่7ค่ะหมู่7บ้านเลขที่3นะคะต้นหนาว
ครับ
ต้นหนาวสวน เลขที่380นะคะ380อยู่ไหมคะ
380ครับอยู่ไหมครับ
380ต้นหนาวนะคะ380 ครั้งที่ 1 380ครั้งที่2อยู่ไหมคะ
380 ต้นหนาวครับ อยู่ครับอยู่ครับ
มาค่ะ น้องต้นหนาวนะคะเชิญค่ะ อยู่ไหม น้องต้นหนาวคนสวยมาข้างหน้าเลยค่ะ เอาเป็นทุนการศึกษานะคะ
มาแล้วครับน้องต้นหนาว มารับทุนการศึกษาจากท่านนายกครับลูก
มาต้นหนาวคนสวยสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะเหงื่อเต็มเลยสวัสดีค่ะ
มา
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
รับทุนการศึกษาอีกหนึ่งรายนะครับ
เดี๋ยวสทพยอมจับบ้าง
ครับ ทุนการศึกษาอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
แอบดู เห็นไหมล่ะหมู่ไอ้จับเองยังไม่ได้หมู่หนึ่งเลย หมู่ห้านะคะหมู่ห้าเด็กชายกิตพล ใช่ไหมคะ
หมู่ห้าครับเด็กชายกิตพล
กิจพลนาคเสนีนะคะเลขที่340ค่ะกิจพลนะคะเป็นค่ะ
มาแล้วครับ
เป็นทุนการศึกษานะคะกิจพลค่ะอ่ะมาเอาไปซื้อหนมเอาไว้ซื้อหนมลูกอ่ะมองกล้องเลยครับ
มองกล้องถ่ายรูปครับลูก ยิ้มครับ
โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ
อันสุดท้ายอ่ะ ถ้าประธานมาจับ
รางวัลสุดท้ายครับ
หมู่สี่ค่ะหมู่สี่
หมู่สี่ครับ
บ้านเลขที่468กนกวลัยนะคะพวงเพชรเลขที่123ค่ะ123กนกวลัยค่ะเอามาแล้วกนกวลัยคนสวยใช่ไหมอ้าวไม่ใช่วิ่งมารับ
ไม่ อยู่ไหมครับน้องกนกวลัยครับ
มี เซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ หมู่สี่สลัดสิทธิ์ไหมคะ หมู่สี่ เลขที่123กนกวลัยพวงเพชร ครั้งที่หนึ่ง กนกวลัยครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ท่านสทรักษาผลประโยชน์หมู่สี่มาก
กุ้งกุ้งอยู่ไหนกุ้งมารับรางวัลหน่อยป้าอ้อย เอาหลานมารับรางวัลหน่อยหลานได้รางวัลเร็วๆไปอยู่ไหน หมูตียิ่งนานๆได้ที
นี่
นับหนึ่งนับ หมู่สี่นับหนึ่ง อยู่ไหน นับหนึ่ง นับหนึ่งโอ้มาเลยครับ
มาแล้วหมู่สี่เสียงเรียกจากสทผานานๆจะได้ทีโอ้น่ารักมากค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับน้องพอดีน้องไปดำเนินกิจกรรมอยู่ไกลนิดนึง ครับรับรางวัลจากท่านนายกครับ
อ่ะน้องเอามา
เป็นทุนการศึกษานะครับ
โอเคค่ะป้า โอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ
ขอบคุณท่านนายกสุภามาศอินทรักษาอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวเป็นต่อไปจะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ของโรงเรียนบ้านพลชุมนะคะ
ตอนนี้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ขอขอบคุณบริษัทเสริมสุขจำกัดนะครับ ได้นำน้ำดื่มนะครับ มาไว้คอยบริการน้องๆอีกจำนวน เยอะมากมายนะครับ 10-20 แพ็คเลยนะครับ ตอนนี้ไอติมของเราเป็นไงครับ ไอติมก็ยังมีนะครับ ยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะครับ
น้องๆพร้อมไหมเอ่ย การแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนบ้านพลชุมนะคะ ชุดที่2ผู้ควบคุมการแสดงนางสาวธนารัตน์รัตประพันธ์นะคะ ชื่อชุดการแสดง รัตนประพันธ์ ชื่อชุดการแสดงรักข้ามคลองนะคะ รายชื่อนักแสดงมีดังนี้นะคะ
รายชื่อนักแสดงนะครับ เด็กหญิงกันนชาสินปลุก เด็กหญิงสักการสินปลุก เด็กหญิงนัชชาเงินสันเทีย เด็กหญิงนภัสสรศรีสูงเนิน เด็กหญิงนัทนิชานาแก้ว เด็กหญิง นัชนันท์กุดสูงเนิน เด็กหญิงกิริยาพรภูทวิน เด็กหญิงออนจิราทองคำ เด็กหญิงกฤษกรวรรณโชติ เด็กหญิงสลินดามลิวัน และเด็กหญิงฟ้าใสค้าหนุครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนนนะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะการควรพี่ก็ไปฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอง